อยู่ป่าน้ำเล็บแมวอยู่ตามแถวสายดอนบอนคนบ่เห็นหมู่เจ้า บัดนี้เอิ้นเขาเถอะมาเด้อหลายสื่อที่พี่น้อง
ค่ะ
อัน
ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
หมายถึงวันนี้ผู้บ่มีญาติพี่น้องอุทิศไปนี่บัดนี้มันน่าแต่ละตนเอิ้นเบิด
ค่ะ
มาเด้อหลายสื่อคน มาเด้อเพราะนั้นแม่นี่ก็ว่าเอ้ยเจ้าจะไปเซาส้นกกกระดอนอยู่กลางเราให้ เจ้ามากินข้าวสังฆทานลูกหลานแต่งลูกหลานได้กล่าวเอิ้นได้ยินแล้วให้ด่วนมา มากินข้าวเอาบุญน้ำแด่พ่อแม่พี่น้องทางพี่ได้แต่งบุญ เจ้าอยู่พุ่นได้ทราบข่าวบริการเรื่องทำบุญทำทานแด่บ่นอวันนี้ นี้หรือไม่ภายนอสิไปส่งข่าวพอสิบอกให้ฮู้ตนเจ้ามารับเอาสาธุเด้อเทพเจ้าเนาอยู่หุมสถานเนาวิมานเวหาเทวดาองค์ล่ำ องค์จะนำกกไม้เสด็จไปบอกข่าว ซื้อเขาแล้วมัน เสด็จไปบอกข่าวบอกให้มันซื้อเขา มาเฝ้าด่วนพันหรือหากว่าเจ้าไปอยู่เมืองสวรรค์ไปเสวยของทิพย์อยู่เมืองสวรรค์ฟ้าจงมาบันดาลให้ในความฝันให้ฮู้แด่ไปอยู่ใส่เทียงแท้ให้มาเว้าเราความหรือ เจ้าหรือหมู่เจ้า ไปอยู่กำพื้นตำทั้งอุบายเจ้าหากทำกำลายไปอยู่แดนอันแสนฮ้อน ลงไปนอนในหม้ออเวกีจมจุ่มไฟนรก ไฟนรกลูกกุ้มสุมใหม่อยู่บ่เศร้าเมื่อนี้เดียวนี้ ให้หมู่เจ้าได้ขึ้นจากนรกไปสู่วิมานอันแสนสุขทุกข์บ่มีมาใกล้ ขอให้ผลท่านได้สนองไปเกิดชาติใหม่ไปถึงปราสาท สั้นสวรรค์พุ่นบนเจริญแต่ก็มีกติกาเด้
อืม
กัน จะเฝ้าแบกก็ได้ บอกเลขข่อยก่อน
<laughs>
นี่คือกติกาบ่
เอาก็มีกติกากับผี
กติกา
กติกาคือว่าอย่าเฝ้าไปก็ได้บอกเลขข่อยก่อน
เอาเขาไปอยู่สวรรค์แล้วก็เขามีความสุขแล้วเขา โอ้ยเขาก็บอกห่วงแล้วก็สิบอกอยู่ไปอยู่สวรรค์ก็บอกเลขก็ได้ อันนี้ยังบอกได้นะมื้ออื่นวันนี้นะ
จ้า
เตรียมไว้เว้ามื้ออื่น
อันนี้เขียนแต่ว่า ผมก็เขียนเมื่อคืนนะ เขียนคำนี้นะ
สิแต่งไว้ให้ผ้าไม่ออกเพิ่น
ยังบ่คล่องปานใด
เว้ามื้ออื่นเนาะค่ะปู่
เอาครับ อันนี้คันสิใส่แต่ภาษาบาลีใส่แต่คำ หยาดน้ำอีมีนาบุญก็ไม่ออกก็ฟังบ่รู้เรื่อง ก็เลยมาวิเคราะห์ ไปวัดใดบ่งใดไปเห็นได้เพิ่นพาว่า ภาษาบาลีเฮาภาษาก็ญาติโยมก็บ่สันทัดภาษาบาลี เลยมาคิด เองเขียนเองประพันธ์เอง
แต่ว่ามีกติกาแม่นบ่ครับปู่
เอากติกาให้บอกเลขกันยังว่า
ก่อนไปเนาะ
ก่อนไปต้องบอกเลขไปก่อน
ก่อนไปต้องบอกเลข
ก็ยังว่าไม่กติกาก็เลยเสียวนี่
ค่ะ อืม
ถ้าสั้นมือเขาสากข่อยสิเอิ้นมื้อเจ้า
ค่ะ
คู่ผีคู่ผีแต่บ่ไรได้คู่
ค
ค่ะ
ู
ครูไว้เนาะครับ
เจ้าบ่บอกเลขข่อยมื้อเข้าสากข่อยสิบ่เอิ้นหมู่เจ้า
เอา มันก็วางซั่นเนาะแต่ว่ามื้อ้อื่นบ่ได้สิว่า
โอ โอ้
ค่ะ
ว่ามื้อนี้แต่มื้อนี้
มื้อ
ยังบ่ว่ายังบ่ย่านยังบ่มา
ค่ะ
ยังได้เตรียมการซื่อ
ยังมีกติกาเนาะปู่เนาะ
ค่ะ
ๆโอ้ย ผีก็คือคนคนก็คือผีเว้า
ค่ะ
อัน
ง่ายผีบ่เห็นตัวเว้าง่ายกว่าคนโบราณเพิ่นว่าน่ะ
สั้นศาลาบ่แล้วแล
ค่ะ
เออเขาเว้าจังซี่
้วก็
ปู
ให้ผี
อันนี้คือคำ
กระเบื้องบ่แล้วเด้ว่าแต่อันปู่อันผู้ให้แม่นๆผีเด็กน้อยน่ะที่ให้19เขามาให้ตัวใดค่ะ
ซอยจ้ะ
ไม่ใช่เด็กน้อย
บ่แม่นเด็กน้อย
บ่แม่นเด็กน้อยบ่ค่ะ
บ่อันเด็กน้อยมันให้ 51
อ๋อ 19น่ะหมู่ผีให้ผี
โอ้
มันเขียนใส่ไปทองกรุงให้
ค่ะ
67กับ52นี่ผีอยู่ในให้ เอิ้นหมู่มา3คนนั่นแหละ3ตัวนั่นแหละ
ที่ไปเก็บผักกะแยงอยู่เนาะปู่
เออนั่นคือมันว่านั่นแหละ
ที่บอก 19 19น่ะคือ 67กับ 52
เท่านั้นนั่นแหละ เท่านี้
โอ
มัน้บอก2 โต
ให้สองหาง
ค่ะแต่ว่าผีเด็กน้อยนี่ผีกองเพลนี่เขียนใส่ใบตองกรุงเขียน51ใส่ใบตองกรุงมาให้ปู่
51 51 51
อืม
51ตัวเดียวเม็ดเดียว
ตัวเดียวตัวเดียวว่า
มีหลายตัวมาบอกว่าซั่นดอก
ที่งั้นสมผีแดงนี่ ผีสมนี้ยังบ่มีสังกัดบ่คุ้นกับมันใด
ของก็มาเทื่อแรกปู่เลยบ่รู้ว่าแม่นหรือบ่แม่นเนาะค่ะ
เขาก็มา บ่รู้จักบ่ยังบ่รู้จักใจเขา
ค่ะ
อันซุ่มสามตัวนี่บ่ปู่
เออซุม3ตัวเพราะว่า เขามาหลายโพดมาหลายแล้วมีที่เฮารับบ่ทันจักสิเว้านำหวยแล้วไปแล้ว
เขามาจัก
หัวขาดก็มีแขนขาดก็มีแขนกุ้น
เออ
นมย้อนตะสะจับหัว สารพัดโอ้ยก็ฟัง
หัวขาด
หัวขาดแต่เว้าได้ติปู่
แต่ผี อ๋อมันบ่มีหัวเด้
มาหลายตัวผีก็ได้
ที่แรกๆเนาะมาเป็นหมู่บ้านปู่ว่า
ก็เป็นมันมาหลาย บัดนี้ผีต้องผีบ่กัน จำได้แต่กำมาใกล้กำมาใกล้ว่าบ่จักนี่แต่ว่าอัน เจ้ามาจังได๋เอาข้อยก็บ่เข้ามา มาข้อยก็บ่มากันเจ้ารู้จักนะข้อยเบิ่ง YouTube ผีเว้ากันเอ้า
โอ้ย
งุ้มปากแล้ว
พี่กดไลค์กดแชร์ให้เนี่ย
เพิ่นได้งุ้มปากไว้
เมียนอยู่จ้อผี
ปู่บอกพี่กดไลค์กดแชร์
เออ
บอกเพิ่นกดไลค์กดแชร์ให้เจ๊ตู่นำแหน่เด้อ
ยังบ่คือยังบ่เรื่องกัน
ปู่ยังบ่ลึง
ปู่
ยังบ่เรื่องมันไหน
เด้โอ้
ผีเมืองหันน่ะเขาโทรมา บอกเขาแล้วโอ้ยต้องคนเขียนให้ข้อยอย่างที่เราไปอ่าน เลยบอกเขา
ค่ะ
บอกกัน
ผู้ให้19วังหันคืองวดนี้เพิ่นให้
67
67
67
52
กับ52เนาะค่ะ
โอ้สองหาง
แต่ว่าก็กลับหัวนำ 97นำ
สองหาง จ้ะกลับหัว97เป็นตัวกันนำเนาะปู่เนาะ
ไว้ก็มันกันเดียวกันเนาะ
แม่นบ่ค่ะ
กลับหัวขึ้นหัวลง
ตัวเดียวกัน
มันกันอัน อันเดียวกัน
ค่ะ
6กับ9นะ
ค่ะ
อืมบัดนี้ 58เด้ปู่
แต่ว่าแปลกคือได้ สังเกตเบิ่งผีให้เลขนี่ส่วนมากสิได้เลขหลัง
อืม
ให้แต่เลขล่างแม่นบ่
ให้
แปลก
ปู่
แต่เลขล่าง
แปลกแปลกที่มาออกของเขาแต่เลขหลัง
อืม
อื ที่ถือมาหลายๆงวดนี่ส่วนมากถือแต่ล่างแม่นบ่ค่ะ
แปลกอยู่ กลางหลัง
นั่น
แต่ว่าฟังเมืองผีไอ้มาใหม่น่ะยังบ่ลึงกับเขาปานใดคือเขาก็ย้านโตนะ
ที่เขามาให้ 58แต่ต่องวดน่ะบ่
เขาเขียนนั่น
บ่ทันดึงบ่ปู่
บอกบ่ลึงแต่ว่าเขาย้านโตไปแกล้งที่มันเป็นหยังโอ้ยหลวงพ่อหลวงปู่อย่ามาใกล้ข้าน้อยแหละมันเป็นหยังน้อยฮ้อน
โอ
ก็สิ้แม่นของเขา
ผีฮ้อนบ่ให้ปู่ไปใกล้
โอ้ยเขาฮ้อน ไว้ใกล้
คือมาหลายโตแต่ปู่
เอาเฮาเอิ้นเด้
โอ้ปู่เอิ้น
เอาก็อยากว่าจะฟังหลายเที่ยแล้ว
เอามี 58 นำบ่
โอ้58แต่ต่องวดน่ะ
เอิ้นมาบอกเลขโดยเฉพาะปีนี้น่ะมื้ออื่นเช้านี่ก็เปิดเครื่องอยู่บ่นี่เอิ้นแต่เช้าว่า
อืม
เดี๋ยวนี้มาหลายไปปู่
ไว้เริ่มมาแล้ว
อยู่ข้างหลังเบิกทรัพย์มี
ตุ้ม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 
โอ้ย
บ่ปู่
โอ้ยมีผีน่ะ
<laughs> อย่าว่าเถาะ
ผีก็คือวิญญาณมิติของเขานะครับเดี๋ยวนี้เป็นมิติของเขาแล้วทุ่มหนึ่งผีก็ออกเที่ยวแล้ว
ทุ่มหนึ่ง
เรื่องว่ามาถ่าโลด
อ่า
เบิ่งมันตัวมันเป็นปกติแล้วผีสิมาอยู่วัดสิมาวัดเพราะว่าหม่องใดอยู่นี่ปีนี้จัดกรณีพิเศษ
พิเศษแบบใดค่ะ
โอเคเด้บ่ว่าภาษาบาลีมาแปลบ่แปลคือกันเด้แปลแบบนี้เข้าใจง่ายๆไม่ออกสิฟังง่ายๆแต่ว่าวัดอื่นสิบ่มีหรอกเรื่องเขาเจ้าเขียนบ่เป็นแต่งก่อนบ่เป็นแต่งก่อนบ่เป็น
เออ ค่ะ ปู่แต่งก่อนให้ผีนะคะ
แต่งให้เอง
พิเศษสุดปีนี้ผีให้เลขถูกบ่อยค่ะถูกหลายงวดแล้วเนาะปู่ก็แต่งก่อนให้
ก็ฟังเบิ่งแต่งก่อนนี่เอิ้นมาเป็นกรณีพิเศษบอกหมาอยู่มื้อนี้มึงอย่าหอนนะกูย้านนะ
<laughs> ปู่ย้านบ่ค่ะเห็นผีหลายๆนี่
<laughs>
ว่ามันตื่นฮ้อนแฮงบ่เลย
<laughs>
อย่าหอนเด้อว่าติ
มาบ่อยหอน
อยู่ซื่อแล้วก็ตกเหลียวเบิ่ง
อืม
หมาก็ถอยพวกหมา
อืมหมาก็ย้าน
บัดนี้ก็ติเงินนั่นน่ะแจ้งหางว่ามึงเห็นนะว่าเอาเดี๋ยวกูสิเห็นนั่นกันนั่งสมาธิเบิ่งโอ้
อ่า อืม
แม่นแล้วซุมบ่มีซุมบ่ย่างถึงดินเนี่ยแม่น
ปู่เห็นเลยนั่งสมาธิเห็น
โอ้ยเห็นว่าผีมันย่างบ่ถึงดินเนี่ย
ย่างบ่ถึงดิน
ขนาดมันคนตัวหั่นบ่มันคนก็เป็นขี้ขโมยผีมันสิย่างถึงดินเนี่ยบ่ถึงดินเด้ผี
อืมตีนลอยเลยแม่นบ่ปู่
เอาเข้าใจผิด บ่ถึงดินย่างไปบ่ถึงดิน คือเขาเจ้าเห็นปีซื้อเห็นผีปอบผีโป้งมันบ่ย่างบ่ถึงดินเด้มันสิลอยไปเด้
อืมสิร้อยเอา
สังเกตเบิ่ง นั่นล่ะ มันก็มีเท่านี้งวดนี้น่ะ
ส่ำนี้เนาะปู่เนาะ
ว่าก็มีเท่าใดเอาละไปเอิ้นมาหลายกัน มันสิบอกบ่หลายมันสิงง
บ่หาเตียมื้อแลงหาเตียหามื้อแลงหาเตียเพิ่นบอกอีกก็จั่งสิมาหาปู่
อืม
เอามากันได้ว่าหยัง
อีกใหม่ จ้ะ
ต้องล้างข้าวสากเนาะ
ทั้งธรรมะ
แม่น
เอาบอกขึ้นว่าเขาสิมาบอกอยู่
หาเตียเพิ่นมาย้ำให้
ทั้งเอามันหูจักได้บ่นะ
จ้ะ
ผีแล้วผีหูจักได้บ่นะ
ค่ะ
คือจังคนเฮานั่นแหละบางหันมาพบปีว่าเดี๋ยวนี้โคมารู้ บัดนี้ประกอบกับฝนก็ตกย่านได้บ่นะย่านฟ้าเหลี่ยม เว้ยฝนตกฝนตกก็ย่านฟ้าผ่าปากว่าซั่น
อืม
ผีก็ได้
บ่ว่าย่านอาตมา มันยามฝนตกน่ะมันตกดี
อืม
ค่ะ
แต่ว่าสังเกตเบิ่ง
เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะปู่แก่นนะคะ
แต่ทุ่มหนึ่งมันสิเป็นจั่งใด
ค่ะ
ไฟฟ้าสิ
ก่อนมื้อเลี้ยงผีเนาะค่ะ
ยำๆๆๆบ่
มื้อนี้บ่ค่ะ ปู่
อ้าว
ทุ่มหนึ่งมื้อนี้บ่
โอ้ยก็ทุ่มนี่ล่ะมันเป็น